ตอนนี้พานักเรียนมาชมผลงานตัวเองที่ปลูกแล้วหนึ่งเดือนกว่าๆ เชื่อหรือไม่ว่าผักข้างหน้านี้คือผักที่ปลูกแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นเลย ต้นหนึ่งห้าขีด ไม่ใช่ห้าโลนะห้าขีด ครึ่งโลเป็นอย่างน้อยเลย บางต้นอาจจะแปดขีดนะครับ ดูตรงโน้นโน่นนะแปลงโน้นนะครับฝีมือคนแถวๆนี้แหละปลูก
เข้าไปหน้าเลย
งามไหม
หน้าเราที่ว่าใหญ่
ไหนครับเทียบหน้าให้ดูหน่อย
ใหญ่กว่าหน้าเราอีกค่ะ
ใหญ่กว่าหน้าก็กระด้งนี่แหละครับ
ดูไว้นะครับ คนนี้นะครับ หลอกเอาผักเรานะครับเนาะ
หลอกเอาผัก เอาอะไรหรอเอาอะไรแรก
ครับ
ID ไลน์เหรอ
น่าจะใช่ครับ ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลยนะ
ยังยังไม่ได้ดีไรเจอรอยยิ้มเข้าไปก็
อันนี้เขาเรียกว่าหลอกแบบจริงจังมาก
ผักหมดแปลงแล้ว
นะครับ เดี๋ยวกินแล้วจะติดใจนะครับ สลัดครับ ครับ โอเคไหม มาที่นี่
โอ้ยเจ็ดดิโม
มาที่นี่มีความสุขไหม
เจ็ดดิโมมันอยู่ในนี่
นะครับ ให้สมชื่อความสุขปลูกอินทรีย์เฮให้หน่อยเอาสามสองหนึ่ง
เฮ้